สวัสดีค่ะนี่คือเจ้าหน้าที่โรงแรมนะคะเชิญเข้ามาดูเลยค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่
โรงแรมอะไรคะ Holiday
Holiday Village ค่ะ
ไม่ใช่
ภูเก็ต
ไม่ใช่
Holiday Inn Pattaya ค่ะ
Holiday Inn Pattaya นี่คือเจ้าหน้าที่ของพัทยาค่ะ
ภูเก็ตเลยเหรอ
นี่คือเตียงส่วนนอนนะคะนี่คือโซฟาสองนี้และนี่คือหมอน
แล้วมีอะไรอีกห้องนี้มีอะไรอีกมีอ่างน้ำไหม
ไม่มีค่ะจะมีส่วนห้องน้ำกับชักโครกค่ะแล้วก็อ่างล้างมือนี่ค่ะแล้วก็ผ้าขนหนู
นุ่มไหมคะ
นุ่ม แล้วก็นี่กระเป๋าของส่วนโรงแรมนะคะ
เฮ้ยกระเป๋าของเขาค่ะ
อุ้ยกระเป๋าของเราค่ะ
นี่นะคะเป็นเนี่ย
แล้ววิวเป็นไงไหมคะวิวอะวิว
ของกิน แอปเปิลค่ะ
อ๋อแอปเปิลอ๋ออร่อยไหมคะ
กินไปแล้วลูกหนึ่งใช่ไหมคะ
อร่อยดีค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นแอปเปิลสูตร อร่อยเอี่ยมนะคะ
อร่อยเอี่ยมเลยฮะ
ค่ะน่าจะเป็น16 8เบอร์1628นะคะ
อ๋อ 1628
อ๋อห้องเราโอเคพาไปดูวิวหน่อยสิคะ
ค่ะ
เปิดได้ไหมคะ อ่ะอันนี้เขียวเขียวแปลว่าเปิดได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะทางนู้นลูก ทางนี้ค่ะลูกเข้าทางนี้ค่ะ
เป็นไงครับวิว
ออกทางนี้
นี่ค่ะเอาไปดูเลยค่ะ
โอ้ยมืดตื้อๆเลยอะค่ะลูก
นี่นะคะ และทำค่ะรองเท้าค่ะหรือนี่ค่ะแล้วก็ถือรองเท้าไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เดิน
ทำไมลูกมาทำไมคะ
นุ่มค่ะนุ่มเจี๊ยบเลยค่ะแบบว่าอยากจะอยู่ที่พื้นตลอดเลยค่ะ ถอดไว้ก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวพื้นอาจจะเลอะ
แล้วทำไมคะถอดรองเท้าเดินเฉยๆเนี่ยเหรอลูก
เป็นแบบเซอร์ไพรส์ นุ่มเนียนเลยค่ะ ว่าอ๋อ ไปทางวิ่งค่ะ
ไม่ใช่ ป้ายเนี่ยลูก
อือฮึ
โอ้ไม่เห็น ไม่ใช่ห้ามวิ่งลูกเราเรียกว่าทางหนีไฟ มีลูกคนวิ่งอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
เออหมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยให้เปิดประตูบานนี้ออกไปเลยไงลูกเข้าใจไหมคะ อ่ะเดินต่อได้ลูก
คนค่ะค่ะก็ จะเป็นตู้ไฟไหม้ค่ะ
ตู้ดับเพลิงใช่ไหมลูก
ตู้ดับเพลิงค่ะ นี่นะคะจะเป็นสวน นี่นะคะจะเป็นสวน หมอนล้านใบ นั่น นี่ก็จะเป็นรั้วของที่จะ แต่ว่าจะมีตรงนี้ด้วย
อ๋อมันโยกได้เดี๋ยวลองไปนั่งดูสิลูก
หยุดเจ็บ
สบายไหมล่ะ หืม อื้อหืออร่อยไหมลูกขนมปัง
ไม่อร่อย แต่แท้เย็น
เฟรนช์ฟรายไงลูกเอาเลย อาหารมีอะไรบ้างครับคุณแม่
คือเหมือนกับพ่อแม่ไม่ต้องอยู่ก็ได้
ถ้ามีกฎก็คือถ้าสมมติว่า
อยู่ไหม
ต่ำกว่า4 ขวบ จะต้องมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีพ่อแม่อยู่คือถ้าเป็นแบบว่าต่ำกว่าสี่จน
ไปคะ
วันนี้มาทำอะไรอยู่เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยสปาค่ะที่ Tea Tree Spa Holiday Inn
ใครทำ
ใช่ ทำแม่ลูกเลยค่ะเขาเป็น My First Spa with Mom เป็นโปรแกรมสำหรับเด็กและแม่ น้องพิมจะได้สปาไหมคะ
หนูจะไหวเหรอลูกฮะ
ไหวไหมอ่ะ
โอเค
ลองดู
โอเคนะคะเพราะว่า1 ชั่วโมงครึ่งนี่นะคะจะมีนวดตัวให้น้องกับคุณแม่นะคะแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงจะมีการนวดหน้าสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณน้องสุดท้ายสุดครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะคะจะมีการทำเล็บ
ลอง
นะคะ
นี่กลิ่นส้มเอาไหม
อันนี้กลิ่นส้ม
ไม่เอา
ไม่เอา
แม่ว่าหอม
ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ
ไม่ชอบ อันนี้ Asian Blend
Asian Blend เป็นกลิ่นกาละมังค่ะ ไม่เอาแน่ๆเลย
แล Secret
อันนี้น้ำอะไรคะคุณแม่
น้ำมะตูมอุ่นๆค่ะ
มันจะหอมให้
สำหรับพริมมันจะร้อนไปหน่อยจิบมากเลย เอาน้ำอุ่นผสมน้ำนม อุ่นๆเลย
มันอุ่นพอดีไหมคะ
เดี๋ยวหน้าหนูจะขาวแล้วก็นุ่มมากเลยลูก ทำไมคะ
จะทำเล็บ
ชอบเลยใช่ไหมลูก
สีม่วง
สีม่วงพี่เขาจะมีไหมอะลูก
เหมือนจะไม่มีแล้ว
เรามีสีม่วงไหมพี่
สีม่วงไม่มี
เอาไม่มีนะคะ
ทำเองทำเฟรนช์ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ <laughs> ถักผมอะไร เขาเคยดูที่เขาถักลุงอะใช่ไหมแล้วพี่คนที่เขาสอนถักลุงเขาทำ ขึ้นมาบน Executive Club แล้วนะคะ วันนี้ขึ้นมาเป็นเพราะว่ายังไม่มีใครมา เพราะว่ามันยังไม่6 โมง เมื่อกี้ทำสปาเสร็จก็ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำเสร็จก็มากินข้าวตั้งหมูหยอง ตัวมีแต่หมูหยองแล้วเนี่ย <laughs> คือหมูหยองขึ้นหัวด้วยลูก
<laughs> เออกินเร็วกว่านี้หน่อยกินเร็วกว่านี้หน่อย ต้องเร็วกว่านี้อีก <laughs>
นี่เป็นแซลมอน กับมันบดเพรสโต้ที่เป็นมันบดผสมใบโหระพานะคะ อันนี้พิซซ่า ชื่อยากมากเลยอะ <laughs> ต้องให้น้องซินดี้บอก
อันนี้พิซซ่า จะเป็น half half นะคะและอันนี้เป็น special number 3 อันนี้ชื่อว่าทาเล่ แล้วก็จานที่สามชื่อว่าHavana Platter Uno ค่ะ อันนี้ชื่อจานที่สี่ อันสุดท้ายชื่อว่า Fettuccine Bomboloni Rosa สไลด์
นะ
มะละกอ มะละกอหายไปไหน เป็นแบงค์แค่
กินอะไรอะไร
เอลซ่าจะเดินไปไหนคะ
เดี๋ยวเอลซ่าจะไปกินอาหารเช้ากับพ่อแม่แล้วนะคะ
ไหนพ่อแม่คะ อ๋อที่หนูถืออยู่คืออะไรคะ
เป็นน้องของเอลซ่ากับ พี่ชายของเอลซ่าค่ะ
อ๋อค่ะ
หมูไอแล้วมีเลี้ยงกระต่าย
อยากกินอะไรคะ
คุณจะชวนยาย
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวร้อนในลูก
ต้องร้อนให้หน่อย
ใช่ปะ
ไปกินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว
ต้องไปโรงพยาบาลเลยถ้างั้นนะให้หมอเจาะคอเลยมีหายแน่
โยเกิร์ตอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โจ๊กหายอ่ะ
โอ้ยทายทิ้งเลย เนี่ยค่ะคือสัตว์